มเลิกทำเพื่อนกลัวได้ไหมเนี่ยไม่ไหวแล้วเว้ย
ตะกี้มันเสียงตั๊กแตนวิ่ง
เราต้องหยิบอีกสักชิ้นโอ้ยนี่
ทำยังไงดีครับ
เดี๋ยว โอเคโอเคสวยสวย
ผมว่าไม่ได้ผม
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปยังไง
ได้ยินเสียงเราไหมไปเดินวนอยู่ใกล้ๆเงียบไปก่อน
มึงดูอะไรกันเนี่ย
แบกของคนหนึ่งเนี่ยแบกของกลับไปขายคนหนึ่งในมันมีทางเดียว
คุณคือใครน่ะจาระ
ผมเอง
เราไปสำรวจทางก่อนแล้วกันถ้ามีอันตรายจะได้รีบมาบอกเพื่อนๆอ่ะ
ได้
วิโอ้โหเข้ามาก็เจอเลยว่ะ ของมันดีจริงว่ะ
หน้าประตู
อ๋อไม่ได้แล้วเหรอ โอเค เฮ้ย
เรากลับทางไหนอะ
เนี่ย ทางตรงพิมพ์มันมีแมงมุมเก้งก้างอยู่อ่ะ พิมพ์ไปเลย
เฮ้ยอะไรก็
มันเต้นใส่เราด้วย พิมพ์เราเต้นใส่มันกลับเลย
เอาป่ะอะไรก็
พิมพ์
เยอะเยอะเฮ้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  เอ้ยมันก็เต้นกับเราเหรอ
<laughs> เฮ้ยแมงมุมเราผมดีนะเฮ้ยใช้ได้
เฮ้ย ได้ด้วยวะ
<laughs> เฮ้ยเก่งเฮ้ยเฮ้ยพิมพ์
นี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะ
ไหน
เนี่ย
โอ้ยใช่ป่ะเฮ้ยสวย แล้วก็ออกซ้ายไปนู่นปะออกมาแล้วก็วิ่งตรงไปก็ได้ถึงยาน โอ้ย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 
เชี่ย
กลับ
ผมว่ากลับ คิดว่าไง
อยู่ยังอยู่หมียังอยู่ หมีกันนายอยู่ไหนเนี่ย
หมี
โอ้โห มีแมงมุมอยู่ด้วยตัวหนึ่งอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว
เฮ้ยเฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่งเราไม่มีอาวุธเราไม่มีอาวุธ
เฮ้ยติดกับมัน
เร็ว
เฮ้ยพิมพ์ เราต้องทิ้งพิมพ์แล้ว เฮ้ยพิมพ์ นายโดดลงไปด้วยเหรอ แย่แล้วว่ะเราสูญเสียกันเกินไปแล้วว่ะโอ้แล้ว
หายก่อน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮล
เอาตัวกระโดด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 
ที่เอา
กระโดดเพื่อน
กระโดดอยู่ผมกระโดดอยู่กระโดดอยู่สไตไม่ได้หมดอย่าบอกกูนะว่า
จ่าหลาผมจะบอกว่าคุณโดน monster กัดแล้วก็ช่วยพวกเราไว้ ผมจะรายงานให้ถึงเกียรติยศของคุณจ่าหลา
กับเพื่อนเรานะเฮ้ยฝั่งนู้นมี ที่กดตังค์80 บาท
โอ้ จ่าแต่ผมไม่เห็นทางด้วยซ้ำอ่ะ
ผมพยายามสแกนอยู่อะเฮียเหล็กแม่ง เฮียเห็นแค่ตรงนั้นอะ
มันอยู่ไหนอ่ะ อ๋อนี่เห็นแล้วจ่าอะไรผมทิ้งของไว้เองไม่ห่วง80 บาทนะจ่าใครจะไม่เอาวะ
เฮ้ยกระโดดตรงนี้ไหม
ฮึบ
อุ้ยเฮีย
โอ้ยเรากลับเลยดีกว่าจ่าอย่างเงี้ยจ่าจะไม่มีอะไรถือของใหญ่ใช่ปะ
ได้ถือได้อยู่ เบียร์
มันยัง
เหี้ยกูทิ้งกุญแจเลยสัส
ใครส่งผมมากันผมไม่ทำอะไรให้เขา
ใช่ เออ ครอบครัวของคุณมันติดหนี้โดนบริษัทเทคน่ะมันก็ต้องอย่างนี้แหละบริษัทนี้มันทำงานกันด้วยชีวิตน่ะคุณพร้อมที่จะถวายชีวิตไหม
อ๋อ
ผมอยากกลับบ้านผมอยากกลับบ้าน
คุณพูดสิว่าถวายชีวิตนะขี
ผมกลับด้วยผมกลับด้วยผมกลับด้วย
ผม ส่งผมกลับบ้านผมไม่อยากทำงานให้องค์กรไหนแล้ว
หุบปากเราก็ไม่อยากทำพวกคุณอยากทำไหมคุณอยากทำไหมล่ะ
ไม่ครับไม่ครับ
พวกคุณน่ะมีกล้าคุณอยากจะทำไหมงานเนี้ย ไม่มีใครที่นี่อยากทำเข้าใจไหม
ไม่ครับไม่ครับ
แต่ทุกคนมันต้องทำขีนายฟังไว้นะทุกคนมันต้องทำเข้าใจไหม เอาละ
อ้าย
อย่าพูดมากแล้วผมจะเป็นพี่ดูแลคุณเองคุณใส่เสื้อส้มไปก่อนเสื้อคุณมี intern แปะอยู่คุณเห็นใช่ไหม นี่
น้องใหม่กดชี้เลข2 นะน้องใหม่
ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่ใช่พนักงานประจำนะผมเป็น intern ปี 4นะ <laughs> คือมัน intern ปี 1นะ
น้องใหม่นะ
อุ้ยเชี่ย
โอเค
หมดปัญหาการตาย
<laughs>
เราจะได้ไม่ต้องหล่นตายกันละ
เฮ้ยเด็กฝึกงานแกทำบ้าเลยวะ โอ้ย
เฮ้ย
ไม่นะ
ใคร ใครเป็นคนเอาลง
เสียงเข่งเอ้ยใครบอกให้แกทำแบบนั้นนะ พระเจ้าเอ้ย
มันมีกุญแจด้วยครับ
ด้วย
ไม่ได้
ไปเร็วไปเร็วมันมีเวลาจำกัด
มีคน
ต้องรีบไป
ไม่ได้ไม่ได้
ร้องมีคนร้อง
ด้วยนักโตตายไปแล้วนักโต
ไม่ได้
โอ้
ตายไปแล้ว
เฮ้ยคุณรีบมารีบมา
เก็บ ก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บ
นัดตกตายแล้วเหรอ
ไปไหนนะ
นักโตโดนมนุษย์ Enderman ลากคอไปแล้ว
บ้ามันจะไม่มีอะไรแบบนั้น เราต้องไปช่วยจ่าละโตนะ
ที่นี่มันมีด้วยเหรอ Enderman อะไรน่ะ
เพอเจอนะพวกคุณน่ะฝึกงานจนหลอนน่ะ
เฮ้ย
อะไรน่ะ
มีคนหล่นลงไป
เอาแล้วผมนี่ไปช่วยจ่าละโตกันดีกว่านะผมว่าเฮ้ยคุณสัญญา เฮ้ยคุณโดนบันไดทุบจนเสียสติแล้วไงฮะ คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าที่บริษัทนี้มันต้องเกิดอะไรขึ้นคุณรู้เขาเข้าใจแล้วใช่ไหม ว่าเราต้องทำอะไรเนี่ย
ฉันเข้าใจแล้ว
ถ้าเข้าใจคุณลองพูดมาสิว่าครับต้องทำยังไงฮะ
อย่างแรกเลยคือผมจะต้องไม่โดนบันไดทับผมตาย
<laughs> ถูกต้อง แต่คุณอาจจะตอบไปให้มันดูชัดเจนไปหน่อยแต่สิ่งที่เราต้องเข้าใจง่ายก็คือ อะไรที่ไม่รู้คุณห้ามยุ่งกับมันเข้าใจไหม หลีกหามันเข้าไว้ในโลกนี้มันยังมีอันตรายอีกเยอะน่ะ นี่แค่บันไดที่เป็นของเราด้วยซ้ำน่ะมันจะไม่สิ่งที่น่ากลัวด้วยซ้ำ นี่มันก็แค่บันไดคุณเข้าใจไหม
โซ่ยูโซ่ปลอดภัยใช่ไหมครับไม่มีปืนใช่ไหมแถวนี้
เด็กฝึกงานเราอยู่ไหนน่ะ
อ๋อนึกว่าจะพัง
อ๋อปืนมันหัน มันหันแค่ด้านนั้นอะ เราอยู่ข้างหลังมันได้
แล้วมันทางมันไกลไหมอะ ทางตัน
มันมีสองกระบอก
อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันมีทาง กี่ตามมา อุ้ยป๊อป คุณต้องโดดข้ามมาแล้วข้ามเลย อุ้ยโอ้คุณไม่ต้องหยิบกุญแจน่ะกุญแจเราเก็บไว้น่ะ
แต่ว่ากุญแจพวกนี้ล่ะ เออ
ถ้าไม่พอเราค่อยขายนะกุญแจแต่จริงก็ไปขายมาบ้างก็ได้ไอ้เหี้ยเยอะไปว่ะผมไปขายพอละ
เราอย่าไปฝากเขาไหม
แม่งไม่ได้ใช้เลย แล้วคุณก็มากด อี <laughs> ว่างเปล่าตัวนี้ก็มีแต่ทะเลน่ะ เฮ้คุณนอกผมมาทำอะไรน่ะ เฮ้คุณทำอะไรน่ะ เฮ้คุณทำอะไรน่ะว้า พระเจ้าเอ้ยโอ้
ไม่นะ เราคงจะได้ห้องแค่
นี่สินะ
เราก็
ไฟ
จากลากันเท่านี้
นี่คือคำตอบเองนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา คุณสัญญา